รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ก้าวไกล ไปด้วยกัน เรามุ่งมั่นสร้างสรรค์ทุกวันคืนกรมวิชาการเกษตรยั่งยืนรวมพลิกฟื้นคืนชีวิตให้แผ่นดินไทย ยังคงศรัทธาไม่เลือนลาภูมิปัญญาไทยนั้นยิ่งใหญ่ เทคโนเกษตรจะก้าวต่อไป ฝากเอาไว้ให้ลูกหลานดูแล ก้าวไกล ไปด้วยกัน เรามุ่งมั่นสร้างสรรค์ทุกวันคืนกรมวิชาการเกษตรยั่งยืนรวมพลิกฟื้นคืนชีวิตให้แผ่นดินไทยกรมวิชาการเกษตร
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการก้าวไกลกับกรมวิชาการเกษตรครับเราพบกันเช้าๆแบบนี้วันอาทิตย์วันหยุดสบายๆนะครับเรามีเรื่องราวดีๆทางการเกษตรมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยนั่นเองครับคุณผู้ชมครับวันนี้ครับมันมีประเด็นนะครับในเรื่องที่กำลังเป็นข่าวอยู่ในขณะนี้นะครับการรมกำจัดศัตรูพืชในข้าวสารนะครับและเขาก็บอกว่ามีข่าวว่ามันมีสารต่างๆตกค้างความจริงเป็นอย่างไรนะครับวันนี้เราจะมาหาคำตอบกันนั่นเองครับแต่ก่อนอื่นครับเราไปติดตามช่วงแรกของรายการก่อนนะครับในช่วงคาใจครับ
กินอะไรอยู่จะดีม
ก็กินก๋วยเตี๋ยวหน้าปากซอยเนี่ยแหละกินด้วยกันนะ
ไม่อ่ะขอบใจจ้าแต่พักเนี้ยเห็นดีมกินแต่ก๋วยเตี๋ยวนะติดใจฝีมือป้าเขาหรือไง
แหมจริงๆแล้วอ่ะฉันก็ไม่อยากจะกินนักหรอกก๋วยเตี๋ยวเนี่ยแต่ช่วงเนี้ยฉันได้ยินข่าวมาว่าข้าวอ่ะมีสารปนเปื้อนฉันก็เลยไม่กล้ากินข้าวกินแต่ก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละ
แหมดีมเธอวิตกกังวลไปหรือเปล่าสารที่ปนเปื้อนในข้าวนะไม่เป็นอันตรายต่อผู้บริโภคและเท่าที่ฉันรู้มานะสารเนี่ยกำจัดแมลงศัตรูที่ทำลายข้าวสารน่ะแต่ข้อเท็จจริงยังไงนั้นน่ะเราก็ไม่รู้เหมือนกันเราว่านะไปถามพี่กบมันดีกว่า
เออนั่นดีเลยนั้นให้พี่กบช่วยหาคำตอบให้พวกเราด้วยนะคะ
ได้เลยนะครับน้องๆครับเรื่องราวสำคัญสำคัญแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมนั้นไปหาคำตอบพร้อมกันเลยครับไปติดตามกันเลยครับในช่วงไขปัญหาครับ คุณผู้ชมครับการรมผลผลิตพืชบางชนิด เพื่อกำจัดแมลงและศัตรูที่จะมาทำลายระหว่างเก็บรักษาไว้ในโรงเก็บ ในประเทศไทยนั้นมีการใช้สารรมสองชนิดด้วยกันครับ คือสารเมทิลโบรไมด์และสารฟอสฟีน ซึ่งสารทั้งสองชนิดนี้ครับทุกประเทศทั่วโลกกำหนดให้ใช้ตามข้อกำหนดขององค์การการค้าโลก และองค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติครับ เนื่องจากสามารถทำลายแมลงศัตรูพืชได้ทุกชนิด และทุกระยะการเจริญเติบโต และยังไม่มีพิษตกค้างนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับการใช้สารฆ่าแมลง ซึ่งสำหรับสินค้าที่ผ่านการรมแล้ว กรมวิชาการเกษตรได้ร่วมกับผู้ควบคุมการรม เก็บตัวอย่างเพื่อตรวจสอบปริมาณสารตกค้าง เกณฑ์ที่ทางสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติกำหนดคือ เมทิลโบรไมด์จะมีการอนุญาตให้ตกค้างได้ ห้า มิลลิกรัมต่อกิโลกรัมครับ ฟอสฟีนอนุญาตให้ตกค้างได้ หนึ่ง มิลลิกรัมต่อกิโลกรัม แต่หากยังปนเปื้อนอยู่ในข้าวจริง แค่ ห้า มิลลิกรัมต่อกิโลกรัมนั้น จะเป็นระดับที่คนสามารถรับกินได้ ซึ่งก็จะไม่เป็นอันตรายต่อตัวของผู้บริโภคครับ แต่หลายคนนะครับก็ยังคงไม่สบายใจนะครับกับข่าวที่เกิดขึ้นนั่นเองครับ ซึ่งในวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมนั้นไปไขข้อข้องใจในทุกปัญหาเลยทีเดียวครับ
เนื่องจากเห็นว่าข่าวนี้อาจจะกระทบกระเทือนความรู้สึกของพ่อแม่พี่น้องประชาชน ผมก็ได้สั่งการให้สารวัตรในพื้นที่ผมทันทีที่มีข่าวเข้าไปวันนั้นเลยถุงที่อยู่บนอยู่ล่างก็ปีนกันขึ้นไปทั้งผู้หญิงในโรงสีก็ช่วยดีคือเราชี้ถุงไหนเราก็มีเครื่องไม้เครื่องมือนะครับสำหรับเก็บตัวอย่างข้าวคือเครื่องไม้เครื่องมือเป็นเครื่องมือสากลเนี่ยแทงทะลุเข้าไปเข้าทะลุได้ตลอดทุกส่วนแล้วก็เก็บมานะครับการเก็บสินค้าในโกดังไม่จะเป็นข้าวแป้งมันทุกอย่างทั่วโลกถ้าท่านเก็บเกินสามเดือนห้าเดือนท่านจะต้องรม รมนี่เรียกว่าเป็นสารมันไม่ได้เป็นยานะครับสารมีสองตัวที่ใช้อยู่ทั่วโลกนี่คือคือเมทิลโบรไมด์กับฟอสฟีนทั้งสองชนิดในใช้มาแปดสิบปีแล้วและประเทศไทยนำมาใช้เนี่ยประมาณสี่สิบกว่าปีแล้วตั้งเรามีการเริ่มทำธุรกิจค้าธุรกิจขายในเรื่องพวกนี้เป็นสารที่ได้รับการยอมรับจาก องค์การค้าโลกเป็นสารที่ได้รับจากองค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติให้ใช้ในอัตราที่กำหนดเช่นกำหนดบอกว่า ฟอสฟีนให้ใช้ได้สักสิบกรัมต่อคิวบิกเมตรเมทิลโบรไมด์สามสิบสองกรัมต่อคิวบิกเมตรอย่างเงี้ยแล้วก็หลังจากใช้ปฏิบัติถูกต้องตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่คือก่อนใช้ก็ต้องมีวัสดุคลุมให้มิดชิดถ้าคลุมไม่มิดชิดอาจจะเป็นอันตรายคิดต่อผู้ปฏิบัติเพราะฉะนั้นในกฎระเบียบเนี่ยกรมวิชาการเกษตรในฐานะผู้กำกับดูแลเนี่ยเราจะมีการฝึกอบรมมีการแจกประกาศนียบัตรแล้วเราจะมีเจ้าหน้าที่เราไปกำกับดูแลทุกครั้งที่ท่านทำงานตลอดเวลาผมเรียนว่า สี่ห้าสิบ ปีที่ไทยค้าข้าวกับทั่วโลกนะครับ เป็นตลาดเป็นแหล่งส่งออกข้าวใหญ่ที่สุดเราไม่เคยแม้แต่ครั้งเดียวที่ได้รับการแจ้งเตือนว่าข้าวไทยไม่มีคุณภาพเนื่องจาก มีสารพิษตกค้างจากสารที่เราใช้รม
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่กับอีกหนึ่งบุคคลนะครับที่จะมาไขข้อข้องใจให้กับเราในเรื่องของการรมกำจัดศัตรูพืชครับตอนนี้ครับผมอยู่กับอาจารย์จำลองและภาสาธุกุลหัวหน้าสำนักบริหารโครงการลดและเลิกใช้สารเมทิลโมบายครับอาจารย์สวัสดีครับ
ดีครับ
อาจารย์ครับอย่างสารเมทิลโมบายนะครับเรานำมาใช้อย่างไรบ้าง
ครับตัวเมทิลโบรไมด์เป็นสารซึ่งเรานำมาใช้เพื่อการกำจัดศัตรูพืชหลังการหลังการเก็บเกี่ยวนะครับอย่างเช่นสินค้าในสินค้าเกษตรในโรงเก็บทั้งหลายอย่างเช่นข้าวข้าวโพดอาหารสัตว์
ครับ อืม
ซึ่งใช้เพื่อการกำจัดแมลงนะครับ
ครับ
หรือแม้แต่ พืชสดบางชนิดอย่างเช่นดอกกล้วยไม้ที่เราส่งไปสหภาพยุโรปเราก็มีการรมด้วยเมทิลโบรไมด์ครับ
และอย่างปัจจุบันนี้นะครับอาจารย์ครับถ้าเกิดเราจะลด การใช้เมทิลโมบายแล้วเราใช้อะไรทดแทน
ก็คือตอนนี้เราก็ยังมีมีการใช้ฟอสฟีนนะครับเป็นสารรมอีกตัวหนึ่งซึ่งเราใช้ทั่วๆไปเหมือนกันนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วฟอสฟีนเนี่ยเราจะรมเพื่อรมพวกผลิตผลแห้งซะส่วนใหญ่ครับพวกข้าวข้าวโพดซึ่ง มีการเก็บรักษานานครับเนื่องจาก มีระยะเวลาการรมที่นานกว่าตัวเมทิลโบรไมด์ครับ
อืมครับนี่คือระยะเวลาในการรวมที่แตกต่างกัน
ที่ใช่ครับ
นะฮะแล้วความแตกต่างกันทั้งสองอย่างนี้มีอะไรบ้าง
สิ่งแรกก็คือ ตัวคือทั้งสองตัวเหมือนกันคือความที่ความที่เป็นแก๊สนะฮะแต่ว่าเรื่องของระยะเวลาซึ่งแตกต่างกันแค่นั้นเองนะครับนะฮะ
ครับ อ๋อครับ
เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้ฟอสฟีนในการรมผลิตผลแห้งทั้งหลายแต่ขณะเดียวกันเมทิลโบรไมด์เราสามารถใช้ในการรมพวกพืชสดได้ด้วยครับนะฮะ
ครับอาจารย์ครับอย่างที่เป็นข่าวในเรื่องของการมีสารตกค้างในข้าวจริงๆแล้วมันคืออะไรครับอาจารย์ครับ
ในส่วนของ เนื่องจากตัวเมทิลโบรไมด์เนี่ยเป็นวัตถุอันตรายประเภทที่สามนะครับซึ่งคนใช้คนครอบครองหรือคนจะมีจำหน่ายเนี่ยจะต้องผ่านการอบรมจากทางกรมวิชาการเกษตรนะครับซึ่งในส่วนนี้เราได้มีเรื่องของการอบรมการรมที่ถูกวิธีวิธีการกระทำต่างๆเพื่อให้เกิดความปลอดภัยทั้งในการทำงานแล้วก็เกิดไม่ให้เกิดสารตกค้างนะครับ
อืม
เนื่องจากตัวเมทิลโบรไมด์เองเนี่ยเป็นแก๊สนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะตกค้างเนี่ยมีอยู่น้อยมากครับนะฮะ
อืมครับถ้าเกิดเราใช้อย่างถูกวิธีนั่นเอง
ใช่ครับ
นะครับแล้ววิธีการใช้ครับใช้ยังไงฮะ
ก่อนอื่นผมต้องบอกเรียนว่าตัวเมทิลโบรไมด์เองเนี่ยเป็นวัตถุอันตรายประเภทที่สามนะครับซึ่งการใช้การขอครอบครองเนี่ยหรือการจำหน่ายเนี่ยจะต้องผ่านการอบรมจากทางกรมวิชาการเกษตรนะครับในส่วนนี้เราก็มีการอบรมการใช้ที่ถูกวิธีการทำเพื่อความปลอดภัยต่างๆไม่ว่าจะทั้งของผู้ประกอบการเองหรือว่า
ครับ
เรื่องของโอกาสเรื่องของสารตกค้างเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ
ครับอืมนะฮะอย่างเราเอ่อมีคนที่นำไปใช้ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรต่างๆเรามีวิธีการใช้อย่างไรฮะ
จริงแล้วจะบอกว่าผู้ที่ใช้จริงคงไม่ใช่เกษตรกรนะเป็นเป็นเพียงเจ้าของโรงเก็บนะฮะซึ่งสารตัวนี้ต่างจากตัวอื่นๆตรงที่ว่าเราไม่ได้เป็นฉีดพ่นที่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 ตัวที่ตัวสินค้าโดยตรงแต่ว่า
ครับ อืม ครับ
คนที่ใช้จริงๆคือคนที่เป็น
ผู้ประกอบการ
ผู้ประกอบการที่เจ้าของโรงเก็บทั้งหลายครับโกดังทั้งหลายครับที่มีการใช้นะฮะ
ครับ อืม ครับอาจารย์ครับอย่างการใช้ในโรงงานนะฮะเราต้องใช้อย่างไรครับ
ครับในการรมนะครับเราเนื่องจากตัวนี้เป็นแก๊สนะครับก็จะต้องมีเรียกว่าทำโครงสร้างเพื่อการรมออกมาสมมติว่าถ้าเป็นกองซึ่งเป็นกองข้าวอย่างเงี้ยครับนะฮะแล้วก็ผ้าพลาสติกซึ่งเรียกว่าผ้าทาร์พอลินคลุมนะฮะ
อืม ครับ อืม
แล้วก็เอาถุงทรายทับโดยรอบเพื่อ เก็บกักแก๊สให้อยู่ภายในนะครับ
ครับผม
แล้วเพราะฉะนั้นเวลาการใส่สารเข้าไปเนี่ยก็ใส่ในรูปของแก๊สนะครับตัวแก๊สก็จะฟุ้งกระจายอยู่ภายในนะฮะ
อือฮึ ครับ
ในเรื่องของการทับชายผ้าโดยรอบก็ต้องทับให้ดีเพื่อป้องกันไม่ให้แก๊สรั่วออกมานะฮะ
อือฮึ
เนื่องจากว่าความสามารถในการกำจัดศัตรูพืชของมันเนี่ยอยู่ที่เรื่องของความเข้มข้นของความความเข้มข้นของแก๊สกับระยะเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับเพราะฉะนั้นจะต้องมีการควบคุมที่ดีครับซึ่งในส่วนนี้เราได้มีการอบรมไปเหมือนกันนะครับ
ครับ ครับผมนะฮะคืออย่างสารเมทิลโมบายแล้วก็ฟอสฟิลคือปัจจุบันนี้เขาใช้อะไรมากกันในปัจจุบันนี้
ผมว่าใช้ฟอสฟีนมากกว่านะครับส่วนใหญ่นะครับเนื่องจากว่าวิธีการใช้ง่ายกว่าราคาเรียกว่าถูกกว่าในขณะที่ตัวเมทิลโบรไมด์เองเราต้องควบคุมการใช้ให้อยู่ในระดับซึ่ง
ครับ
เป็นไปตามข้อตกลงของพิธีสามมอนทรีออลนะครับ
อืมนะครับและอย่างการใช้นี่แบบนี้นะมันมีส่งผลกระทบอะไรบ้างไหมครับอาจารย์
ส่งผลกระทบกับสินค้าใช่ไหมในส่วนนี้คือถ้าการรมที่ถูกวิธีจะไม่มีผลกระทบกับสินค้านะครับเนื่องจากสารสารทั้งสองตัวนี้เป็นแก๊สนะครับเพราะฉะนั้นหลังจากที่คุณเปิดผ้าคลุมออกมาแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นแก๊สก็จะฟุ้งกระจายไปในอากาศนะครับ
ใช่ใช่ใช่ ครับ ก็ระเหยไปกับอากาศเลย
ระเหย ใช่ครับฮะ
นะครับแล้วงี้มันมีการควบคุมแล้วก็การตรวจสอบสมมติว่ามันมีรมทั้งสินค้าภายในประเทศก็มีหรือว่าการส่งออกแบบนี้มันก็มีเหมือนกัน
ครับผม ใช่ครับ
นะครับเรามีการควบคุมแล้วว่ากำหนดยังไงบ้าง
จะเรียนว่าสารสองตัวนี้เป็นสารที่ใช้กันทั่วโลกนะครับไม่ได้มีแค่ใช้ในประเทศไทยที่เดียวนะซึ่งเป็นสารที่ยอมรับกันไม่ว่าจะวงการจะว่าวงการกักกันพืชของประเทศต่างๆก็
ครับ อืม
ยอมใช้สารนี้นะครับซึ่ง
ครับ
ตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่เคยมีปัญหาเรื่องของสารตกค้างใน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 สินค้าเกษตรทั้งหลายเลยนะครับ
อือฮึ ครับนะครับเพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่ามันไม่มีปัญหาแน่นอน
ครับผม
นะครับเอาท้ายนี้แล้วกันครับอยากให้อาจารย์ฝากถึง ความมั่นใจให้กับใครหลายๆคนนะครับที่อาจจะได้รับข่าวสารต่างๆมาแล้วรู้สึกไม่สบายใจครับอาจารย์
อืม โอเคต้องเรียนก่อนว่าไอ้สารตัวนี้ครับนะฮะมันเป็นแก๊สนะครับ มันมันไม่เหมือนสารกำจัดเคมีสารกำจัดศัตรูพืชทั่วๆไปซึ่งเราจะเห็นว่าเราฉีดพ่นเข้าไปในสินค้าโดยตรงว่าความที่เป็นแก๊สแล้ว กระทำภายใต้เรียกโครงสร้างภายใต้โครงสร้างเพื่อการรมเพราะฉะนั้นหลังจากที่คุณเปิดออกมาแล้วเนี่ยไอ้ตัวแก๊สนี้ก็จะระเหยไปไม่ว่าเรื่องของการ เคลื่อนย้ายของสินค้านะครับเรื่องทิ้งทิ้งระยะเวลาไว้เนี่ยแก๊สตัวนี้ก็จะระเหยออกจากกองสินค้าเพราะฉะนั้นจะไม่มีปัญหาเรื่องของสารตกค้างเข้ามาเลยครับนะฮะ
ครับผมฉะนั้นมั่นใจได้เลยทีเดียวนะฮะด้วยความยืนยันจากอาจารย์นั่นเอง
ครับผม
นะครับว่าปลอดภัยแน่นอนครับสำหรับวันนี้ครับได้รับความรู้เยอะแยะมากมายนะครับหวังว่าคุณผู้ชมนะครับหลายคนที่ยังคงมีปัญหาค้างคาใจอยู่ว่าเป็นอย่างไรคงได้รับคำตอบเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากครับขอบคุณครับ คุณผู้ชมครับจากกรณีในเรื่องของการเกิดสารเคมีที่ตกค้างในข้าวตามแหล่งข่าวต่างๆนะครับที่ได้เคยเผยแพร่ไปแล้วทำให้ผู้บริโภคต่างวิตกกังวลนะครับว่าเมื่อบริโภคข้าวเข้าไปแล้วนั้นจะได้รับสารเคมีดังกล่าวเข้าไปด้วยหรือไม่ซึ่งจริงๆแล้วสารเคมีที่ว่านั้นก็คือสารเมทิลโบรไมด์กับฟอสฟีนครับ ซึ่งสารทั้งสองชนิดนี้ไม่เป็นอันตรายต่อผู้บริโภคนะครับเพราะเนื่องจากสารจะระเหยได้เร็ว และส่วนที่เป็นปัญหาว่าอันตรายจะเกิดโรคมะเร็งได้นั้นต้องอธิบายให้เข้าใจนะครับว่าอาจเกิดจากเชื้ออัลฟาท็อกซินครับซึ่งเป็นสารพิษชนิดหนึ่งที่มักพบแล้วก็ปนเปื้อนอยู่ในอาหารซึ่งเชื้อราเหล่านั้นนะครับก็มักจะไปกินแป้งในข้าว เพราะหากข้าวที่เข้าโกดังไม่แห้งพอหรือมีความชื้นเกินกว่า สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ตามเกณฑ์กลางที่กำหนดจะเป็นต้นตอที่ทำให้เกิดเชื้ออัลฟาท็อกซินได้ครับ เมื่อข้าวเกิดเชื้ออัลฟาท็อกซินแล้วไม่ว่าจะเป็นสารชนิดใดนะครับก็ไม่สามารถทำให้เชื้อรานั้นหายไปได้ครับ จากเหตุการณ์ดังกล่าวทางกรมวิชาการเกษตรจึงได้มีการทำการเปิดห้องแลบเพื่อทำการตรวจสอบสารเคมีตกค้างที่อยู่ในข้าว ซึ่งผลปรากฏก็ออกมาว่าไม่พบสารใดๆครับที่เป็นอันตรายต่อตัวของผู้บริโภคทั้งสิ้น ได้ยินแบบนี้แล้วผู้บริโภคอย่างเราๆก็สบายใจหายห่วงกันไปเลยทีเดียวครับ และเพื่อเป็นการพิสูจน์ย้ำให้แน่และก็ให้มั่นใจอีกครั้งหนึ่งนะครับผมจะพาคุณผู้ชมครับไปพูดคุยกับผู้ประกอบการที่มีการใช้วิธีการกำจัดศัตรูพืชด้วยการรมเอาเป็นว่าอย่ารอช้าครับตามผมไปเรียนรู้พร้อมกันเลยครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ครับผมพาคุณผู้ชมมาอยู่กับอีกหนึ่งผู้ประกอบการนะครับตอนนี้ผมอยู่กับคุณสุวรรณาธาดาทองกุลครับรองผู้อำนวยการโรงงานบริษัท ซี แอนด์ เอ Rice Mill จำกัดครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จริงๆแล้วอย่างโรงงานปัจจุบันนี้การส่งออกข้าวต่างประเทศแล้วก็ในประเทศมีสัดส่วนยังไงบ้าง
เอ่อของโรงงานบริษัท ซี เอ็น เอ Rice Mill นะคะ สัดส่วนการส่งออกเนี่ยจะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
อืมฮึ
ส่วนเอ่อเราจะเน้นขายในประเทศก็จะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อืมเจ็ดสิบสามสิบ
ค่ะ เจ็ดสิบ สามสิบ
อย่างการแบ่งต่างๆการทำงานก็จะแบ่งเป็นสองส่วนด้วยกันครับคุณผู้ชมครับจะมีในส่วนของฝ่ายขาย
ค่ะ
นะครับแล้วก็ส่วนของโรงงาน
ใช่ค่ะ
นะครับพี่สุวรรณาก็ดูแลในส่วนของโรงงานนี้
ค่ะ
ทำหน้าที่อะไรบ้าง
เอ่อในส่วนของโรงงานนี้จะทำหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องการควบคุมคุณภาพ
ครับ
ค่ะ ก็ตั้งแต่การขั้นตอนเรื่องของการรับวัตถุดิบเข้า
ครับ
ค่ะ แล้วก็มีการวิธีการอบยาเอ่อการฆ่าแมลง
อือฮึ อืม
โดยวิธีการตัวนี้ก็จะระยะเวลาการอบยาก็จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ด วัน
ครับผม
เราก็จะเปิดกล่องเพื่อที่จะนำข้าวเนี่ยไปผ่านกระบวนการ
อือฮึ
process ของเครื่องจักรค่ะ
อืมคือที่โรงงานนี้คือเรารับซื้อข้าวจากโรงสีมา
ใช่ค่ะ
นะครับตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยคือซื้อมาปุ๊บ เราทำทำอะไรก่อนฮะ
ก็ซื้อมาข้าวเนี่ยก็จะเอ่อทางโรงสีก็จะนำส่งมาด้วยรถสิบล้อ
ครับ
เราก็จะมีวิธีการรับวัตถุดิบโดยขั้นตอนตามระบบในเอ่อรับรองจาก จี เอ็ม พี ค่ะ
อืมนะฮะในกรณีที่เราเก็บข้าวไว้มันจะมีแน่นอนฮะแมลงศัตรูพืชต่างๆ
ค่ะ
ที่อยู่ในข้าวเรานี่แหละ วิธีการกำจัดใช้วิธีการรม
ใช้วิธีการรมยา
ที่นี่ใช้สารอะไรฮะ
สารตัวสารฟอสฟีนนะคะ
ฟอสฟีน
ฟอสฟีน
นะครับวิธีการทำอย่างไรครับ
สารของฟอสฟีนเนี่ยเราก็จะใช้วิธีการด้วยขั้นตอนวิธีปริมาณ
อือฮึ
ปริมาณจากข้าวหนึ่งประมาณหนึ่งตัน
ครับ
ต่อสารฟอสฟีน หนึ่งถึงสอง เม็ดค่ะ
อืม
เราก็จะดูจากปริมาณข้าวที่เข้ามา
ครับผมนะครับแล้ววิธีการรมทำยังไงฮะ
วิธีการลมเราก็จะลมด้วยผ้าพลาสติก ผ้าพลาสติกคลุมทั้งกองแล้วก็ใช้ยาตัวนี้
ครับ
ใช้ด้วยถุงผ้าแล้วก็แฝนรอบบริเวณกองกองข้าว
ครับ อือฮึ
ค่ะแล้วก็เก็บชายผ้าด้วยกระสอบทรายค่ะเพื่อไม่ให้มีอากาศหรือว่าออกมาเลยใช่ค่ะ
ครับ ออกมาเลย ครับผมนานขนาดไหนทิ้งไว้นานขนาดไหนฮะ
ระยะเวลาเจ็ดวันค่ะ
เจ็ดวัน
ค่ะใช่
หลังจากนั้น
หลังจากนั้นพอเจ็ดวันเราก็จะให้เจ้าหน้าที่เปิดกองเปิดกองข้าวก็ลักษณะเราก็จะต้องมีวิธีการด้วยการเอ่อ
ครับ
เป็นท่อดูดระบายระบายสารตัวฟอสฟีนที่ตัวเขาเรียกว่าสารแตกตัวแล้ว
อืม อืม ครับครับ
ระยะเวลาตรงนั้นก็จะดูดสารตรงนั้นเอ่อออกไปด
อือฮึ อือ้ฮึ
วยการเป็นท่อ
ครับ
ค่ะ
นี่แสดงว่าสารฟอสฟีนนี่คือแน่นอนมันก็ต้อง
ละลายหมดแล้วระเหยค่ะ
ไม่ไม่อืมนะครับ
แตกตัวเพราะว่าสารฟอสฟีนก็จะมีกำหนดการแตกตัวอยู่แล้ว
ครับอืมเพราะฉะนั้นข้อกังวลใจว่าจะมีสารฟอสฟีนตกค้างอยู่อะไรอย่างเงี้ยไม่มี
ไม่มีค่ะ
อือฮึ
ปลอดภัย
ครับแล้วความรู้แบบนี้มีหน่วยงานมาให้ความรู้ไหมฮะ
เอ่อเราก็มีหน่วยงานของทางกรมวิชาการเกษตรนะคะที่มาสนับสนุนเรื่องของความรู้ก็จะส่งเจ้าหน้าที่ไปอบรม
ครับ
ค่ะ
อืมในเรื่องของการใช้การรมด้วยฟอสฟีนนี่นะฮะ
วิธีการค่ะ
พี่สุวรรณครับหลังจากที่ เราเปิดพลาสติกออกแล้ว
ค่ะ
นะครับเราต้องมีการกำจัดสารฟอสฟีนด้วย
ค่ะ
ทำอย่างไรฮะ
วิธีการกำจัดสารฟอสฟีนนะคะก็เวลาเจ้าหน้าที่เปิดกองแล้วก็จะนำสารฟอสฟีนที่แตกละลายแล้วจากเม็ดมาเป็นผง
ครับ ครับ
ก็จะเอาไปผสมกับแฟบค่ะพอผสมกับแฟบเสร็จแล้วก็เขาก็จะเอาไปรดต้นไม้
อืม
ค่ะ ก็คือไม่ไม่ได้เอาไปเทใส่ท่อเพราะเดี๋ยวมันจะไปสร้างมลพิษให้กับโรงงานรอบข้างเราก็จะใช้เอาตัวสารฟอสฟีนที่ละลายแล้วกับแฟบเนี่ย
อืม ครับ
ก็ไปไปราดในที่ต้นไม้ได้เลย
อืม
ก็ไม่เป็นอันตราย
ครับนี่แสดงว่า
ค่ะ
จากข่าวที่ปรากฏขึ้นนะครับทางตัวของโรงงานเองก็สามารถแสดงความมั่นใจให้กับผู้บริโภคได้เลย
ได้ค่ะ
เอาละครับท้ายนี้ครับเดี๋ยวให้พี่สุวรรณานะครับฝากทิ้งท้ายให้กับผู้ประกอบการและก็ผู้บริโภคครับเชิญครับ
ค่ะ ก็อยากจะฝากผู้ประกอบการแล้วก็ผู้บริโภคทุกท่านนะคะว่า มั่นใจได้เกี่ยวกับเรื่องการผลิตข้าวนะคะเกี่ยวกับสารการอบยาตัวสารฟอสฟีนนะคะเพราะว่ากระบวนการก่อนที่เราจะนำข้าวไปผลิตเนี่ยสารฟอสฟีนที่เราทำการอบยาเราจะมีระยะเวลาประมาณเจ็ดวันพอเจ็ดวันหลังจากตรงนั้นแล้วผ่านกระบวนการผลิตขั้นตอนเราจะมีการควบคุมคุณภาพก่อนที่จะนำไปบรรจุเพราะฉะนั้น อยากจะให้ผู้บริโภคแล้วก็ผู้ประกอบการทุกท่านมั่นใจว่าสารฟอสฟีนจะไม่มีตกค้างในถุงข้าวค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอบคุณค่ะ
นี่นะครับคุณผู้ชมครับเป็นคำยืนยันนะครับจากผู้ประกอบการจากโรงงานเองเลยทีเดียวนะครับว่ามั่นใจได้เลยนะครับว่าปลอดภัยอย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้ครับขอบพระคุณพี่สุวรรณามากครับขอบพระคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
และตอนนี้ครับทั้งน้องๆแล้วก็คุณผู้ชมนะครับคงหายสงสัยกันแล้วใช่ไหมครับว่าจริงๆแล้วข้าวที่เราบริโภคกันทุกวันนี้นะครับมันปลอดภัยอย่างแน่นอนครับ
ชัดเจนไขข้อสงสัยทุกประการเลยล่ะค่ะพี่กบ
ใช่แล้วดีมอย่างนี้นะผู้บริโภคอย่างเรานะก็ไม่ต้องวิตกกังวลแล้วในเรื่องของสารปนเปื้อนในข้าวอ่ะอืม
ใช่ต่อไปเนี้ยฉันก็จะกินข้าวกินข้าวกินข้าวไม่ต้องมากินก๋วยเตี๋ยวแล้วล่ะ
อืมอย่างเงี้ยเธอก็กินข้าวได้อย่างสบายใจแล้วแหละงั้นจานเนี้ยฉันขอละกัน
ไม่ได้นะฉันจะกินจานนี้ก่อน
อรุณสวัสดิ์ค่ะ คุณผู้ชมคะมาอัปเดตข่าวสารในแวดวงเกษตรกับนานาสาระกันค่ะ คุณผู้ชมคะเมื่อพูดถึงกรณีที่มีข่าวการรมโดยการใช้สารสองชนิด คือเมทิลโบรไมด์และฟอสฟิน เพื่อป้องกันแมลงศัตรูพืชรวมถึงการฆ่าแมลงและฆ่าเชื้อราต่างๆนั้นนะคะ พบว่าการรมที่สมบูรณ์จะต้องเกิดจากกระบวนการของสารรมโดยการบรรจุก๊าซเข้าไปในที่ที่มีการรั่วไหลและสามารถเก็บกักก๊าซนั้นๆไว้ให้ได้ในระยะเวลาที่ต้องการค่ะ ส่วนสารรมก็คือสารที่เป็นพิษต่อสิ่งมีชีวิตในรูปของไอหรือควัน เมื่ออยู่ในอุณหภูมิและความดันที่เหมาะสมจะอยู่ในสถานะที่เป็นก๊าซและสามารถคงสภาพเป็นก๊าซอยู่ได้ โดยส่งเสริมให้ผู้ประกอบการโรงเก็บผลิตผลเกษตรหันมาใช้สารฟอสฟินทดแทนสารเมทิลโบรไมด์ซึ่งก็มีประสิทธิภาพการกำจัดแมลงศัตรูพืชสูงนะคะที่สำคัญยังมีความปลอดภัยต่อผู้ปฏิบัติงานและไม่ส่งผลกระทบต่อชั้นบรรยากาศโอโซนค่ะ ด้วยเหตุนี้เพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคในความปลอดภัยของข้าวไทยทั้งที่บริโภคภายในประเทศและส่งออกกรมวิชาการเกษตรได้ส่งเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ลงไปเก็บตัวอย่างข้าวนอกจากนี้ผู้บริโภคก็ยังเลือกซื้อข้าวได้ตามปกตินะคะสามารถมองดูด้วยสายตาถึงความขาวการมีสิ่งเจือปนได้ส่วนสารพิษตกค้างแค่ผ่านการซาวข้าวและหุงด้วยความร้อนก็ทำให้สารระเหยไปปลอดภัยและมั่นใจได้ค่ะ คำถามประจำสัปดาห์นี้เราขอถามคุณผู้ชมว่าสารเคมีหนึ่งในสองชนิดที่สามารถนำเอามารมยาเพื่อป้องกันศัตรูพืชที่จะมาทำลายผลผลิตนั้นคืออะไร หนึ่ง สารมอร์ฟีน สอง สารฟอสฟิน ถ้าทราบแล้วก็รีบส่งคำตอบมายังรายการก้าวไกลกับกรมวิชาการเกษตรกลุ่มประชาสัมพันธ์และเผยแพร่สำนักงานเลขานุการกรมกรมวิชาการเกษตรเขตจตุจักรกรุงเทพ หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ สำหรับรายชื่อผู้โชคดีประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาที่ถามว่าสารกลุ่มใดในมังคุดที่มีคุณสมบัติต้านเซลล์มะเร็งคำตอบก็คือ หนึ่ง แซนโทน นั่นเองค่ะ และนี่คือรายชื่อผู้โชคดีสองท่านที่ตอบถูกและได้รับการคัดเลือกจากทางรายการนะคะมีรายชื่อดังต่อไปนี้ค่ะ ผู้โชคดีห้าท่านที่ได้รับหนังสือกสิกรเป็นรางวัลปลอบใจท่านละหนึ่งเล่มมีรายชื่อดังต่อไปนี้ค่ะ
คุณผู้ชมครับทั้งเมทิลโมบายและฟอสฟีนนะครับทั้งสองชนิดนี้เขาใช้กันทั่วโลกนะครับแล้วก็เป็นที่ยอมรับในระดับสากลนั่นเองครับแต่ว่าการใช้นั้นต้องมีการควบคุมแล้วก็กำกับดูแลอย่างถูกต้องเพื่อป้องกันนะครับสินค้าเกษตรที่จะเกิดความสูญเสียต่างๆไม่ว่าจะเกิดขึ้นทั้งในประเทศหรือว่าส่งออกไปยังต่างประเทศนั่นเองครับซึ่งหน้าที่โดยตรงนะครับก็คือกรมวิชาการเกษตรนั่นเองครับนอกจากเรานั้นจะให้ความรู้แก่ผู้ประกอบการแล้วนะครับยังมีการควบคุมแล้วก็กำกับดูแลไม่ว่าจะเป็นสินค้าที่อยู่ในประเทศหรือว่าส่งออกไปยังต่างประเทศนั่นเองครับเพราะฉะนั้นครับใครที่มีข้อสงสัยหรือว่ากังวลใจในเรื่องนี้อยู่สบายใจได้เลยนะครับในสัปดาห์หน้าครับผมจะพาคุณผู้ชมนั้นไปเรียนรู้ในเรื่องราวของกล้วยไม้นะครับเป็นพันธุ์รองเท้านารีจะเป็นอย่างไรติดตามได้ในสัปดาห์ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับพบกับรายการก้าวไกลกรมวิชาการเกษตรได้ใหม่ทุกเช้าวันอาทิตย์แบบนี้ครับตีห้าจนถึงตีห้าครึ่งทางโมเดิร์นไนน์ทีวีสำหรับวันนี้ผมและทีมงานลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ดินน้ำแดดปุ๋ย พืชพันธุ์ธัญญาหาร ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหล่อเลี้ยงคนไทยมานานแสนนาน ประเทศไทยจะต้องเป็นผู้นำยิ่งใหญ่สมคำครัวของโลกนี่นะใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่าสร้างภูมิปัญญา เพื่อการพึ่งพาตนเอง
โลกหมุนไปไม่เคยรอเราจะหนักจะเบาเราไม่กลัวไม่รั้งรอ ด้วยแนวคิดเศรษฐกิจเพียงพอเข้มแข็งไม่ย่อท้อ สร้างชาติไทยให้มั่นคง
เศรษฐกิจเพียงพอ
สร้างชาติไทยให้มั่นคง
เศรษฐกิจเพียงพอ
สร้างชาติไทยให้มั่นคง
เศรษฐกิจเพียงพอสร้างชาติไทยให้มั่นคง
สร้างชาติไทยให้มั่นคง